สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเก่งหน่อย ชาแนล วันนี้พาพี่น้องมากินข้าวตำหุ่งคือเก่าเด้อ ข้าวเช้า
เต้าหู้ ปีกไก่
ตำหุ่งปิ้งไก่พี่น้องมีผักบุ้ง มีปิ้งไก่พี่น้อง มานะครับมากินข้าวกัน
ปู
ว่างก็กินแล้ววันนี้กินข้าวเช้าประมาณสิบโมงพี่น้อง ข้าพยายามเบ็ดมาเท่านี้ ได้พ่ออู คอหน่อย ครับ ไม่เหลือมาก
ตีน กามปู
อืมจับ จะมาว่าไปหาเห็ดพี่น้องหน่อย เดี๋ยวขอไปหาเห็ดมาแรง
เห็ดกำลังออกหลาย
เห็ดครับพี่ หรือคำนี้เลย เมนูคงสองมื้อแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมื้ออื่นจังเมนูแกงเห็ดเนาะ
ยังแกให้เบื่อ ต้นทินต้นทินอ่อน ใส่กับ เกลือ คำนี้เลย อืม ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปให้ดีที่สุด เรียกออกเสนอเรื่อยๆ ตามด้วย ช่องเก่งหน่อย ชาแนล กินแล้วไปหน้า ไปใส่ ใส่ลี ใส่ยูทอ ฝากติดตามฝากผลงานด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้ น้องข้าวแรง ไปหาปลา เราสนิทพี่น้องเนาะกินข้าวกันมัน สวัสดีครับ